สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วกับเกม Slam Dunk นะ ช่วงนี้พยายามจะรีบอัพให้มันครบนะครับ ตอนนี้เราพูดถึง Power Forward มาถึงตัวที่ 3 แล้วนะ เราจะได้เสร็จ Center แล้วก็ Power Forward ไงนะ Center ผมไม่พูดถึงคาซาสโกะเลย แต่ว่า รีบพูดถึง Power Forward ให้ครบก่อน จะได้ไปพูดถึง Shooting Forward แล้วก็ Shooting Guard แล้วก็ Point Guard นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันช้านะครับผมพยายามจะอัพอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ให้ได้มากที่สุดที่ทำได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะมาพูดถึงใคร คนนี้ นะครับ Tetsuya นะครับ พี่โรนของเรา โดยที่ power forward อันนี้เนี่ยเป็นเชิงรุกด้วยนะครับ แล้วก็ความเร็วร่างกายเนี่ย โดยประวัติของเขาเนี่ยคือเขาเป็นนักรักบี้มาก่อน ก่อนที่เขาจะมาเล่นบาส ความสามารถทางด้านร่างกายของเขาก็เลยสูงนะ แต่ว่าการยิงการอะไรเนี่ยก็คือเขาอะไปเล่นรักบี้ใช่ไหมเขาไม่ได้ซ้อมบาสมาก มันก็จะแบบชูตไม่ค่อยแม่นอะไรอย่างเงี้ยระยะกลาง3แต้มยิ่งไม่ต้องพูดถึง นะ แต่ระยะใกล้ยังโอเค เพราะมันซ้อมได้นะครับ แล้วก็ระยะ dunk อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ dunk ได้ เพราะว่ามันแบบมันฝึกได้ไม่นานนะเพราะมันสามารถร่างกาย และแน่นอนครับการเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีครับสตรง steal อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า บล็อกดีนะร่างกายดีก็แปลว่าอะไรต้องวิ่งเร็ว พละกำลังเยอะโดดสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะโดดบล็อกโดด rebound วิ่งเร็ว แล้วก็ พละกำลังมหาศาลนะครับไปดูกันไหมว่า skill เขาเป็นยังไงครับ โดย skill ของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชิงรุกนะครับ ulti เขาจะเป็นเข้าไปทำแต้มนะ ก็คือเรามาดูนะครับว่าอัพอะไรได้บ้างเนี่ย ก็จะอัพแบบว่าระยะได้แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยล้มไปเลยนะความสามารถของเขาเนี่ยใช้เสร็จ ulti ก็จะเป็นวิ่งซิกแซกเข้าไป dunk นะ โดยที่ สามารถอัพเพิ่มให้มันแบบว่า dunk แล้วฝ่ายตรงข้ามกระเด็นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับ skill ultimate ก็เป็นเชิงรุกนะครับ เป็น power forward เชิงรุก ต่อมานะครับ เป็น passive ตัดบอลนะ อันนี้เนี่ย สามารถที่จะโอกาสออก passive ตัดบอลเนี่ยมากถึงเนี่ยครับ 12% นะคือถ้าอัพไปหมดเนี่ยก็จะได้ 12% แล้วยังมีแบบว่าเนี่ยฮะ โยนเสร็จขยับไปตัด คือแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในลายตัดบอลแต่ว่ามันมี skill passive ที่แบบว่าขยับไปตัดลูกบอลได้ด้วยนะ แล้วก็อัพต่อเนี่ยเพิ่มองศา เพิ่มรอบรัศมีวงกลมเข้าไปตัดได้รอบตัวมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือเป็นแบบว่าถ้าวิ่ง เวลาไม่มีบอลเนี่ย ก็คือวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ แถมเท่านั้นไม่พอนะ คือเอื้อมมือไปปัดบอลอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ คือป่วนมากๆมาต่อที่ skill ต่อไปครับ เป็น skill แบบ Post up นะครับ คือเนี่ยเวลาเลี้ยงก็ดันเอาหลังดันนะเขามีพละกำลังอย่างที่บอกครับเขามีพละกำลังที่สูงนะเพราะฉะนั้นเขาจะ post up คือเข้าไปดันนะครับ เข้าไปดันเนี่ยดันดันเสร็จพลิกนะถ้าอัพมาถึงตรงนี้ดันเสร็จก็จะพลิกได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็คือแบบนี้ฮะ พอบอลเสร็จ ปุ๊บพลิกเสร็จแล้ว dunk ต่อได้นะครับ ถ้าเราอัพจนครบเนี่ยมันจะเปลี่ยนรับเป็นรุกได้นะครับ ต่อมาคือ ไนโต dash นะหรือเป็น skill วิ่งนั่นเองนะครับ skill เพิ่มความเร็วทุกคน เนี่ยฮะวิ่งปุ๊บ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  คือ ยิ่งอัพเนี่ยก็คือ วิ่งไปชนคู่ต่อสู้แล้วเป็นการหยุดคู่ต่อสู้ด้วยเหมือนนักรักบี้หน่อยๆใช่ไหมแล้วก็เพิ่มความเร็วนะ ยิ่งอัพก็ยิ่งเร็วนะครับ ต่อมาก็คือแบบว่า วิ่ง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 เลี้ยงบอลเร็วได้ด้วย คือถ้าหากว่าเขาเนี่ยถือลูกบอลเวลาที่วิ่งเร็วนะ ก็จะเพิ่มความเร็วในการเลี้ยงบอลต่ออีก 3 วิด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปอัพกันดู ต่อมานะครับ Two Hand Act นะครับ โอ้โห ชื่ออย่างกับเกม RPG นะเป็นกระโดด dunk นั่นเองนะ มาดูนะว่า dunk ยังไง อัพไปก็คือการขโมยแล้วก็กระแทกฝ่ายตรงข้ามกระเด็นอะไรแบบนี้ครับ รวมถึง dunk ระยะไกลขึ้นนะ คือถ้าอัพเนี่ยก็จะเนี่ยครับ เป็น two hand act คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะกระโดดได้ไกลขึ้นนะ คือถ้าหากว่าเขาไม่ได้เลี้ยงนะครับ เขาจะโดดได้ไกลขึ้นดูนะฮะ โดดได้ขาคู่เข้าไปเลยนะครับ คือ อันเนี้ย มันเขียนอธิบายว่ามันจะโดดได้ไกลขึ้น ต่อมาเนี่ยเป็นการบล็อกแบบสัตว์ป่านะครับ skill บล็อกนั่นแหละนะ เวลาอัพเสร็จก็จะเพิ่มแบบว่าการบล็อกสูงนะครับเนี่ยบล็อกสูงทั้งนั้นเลย แล้วก็ลดโอกาสโดนด็อกโดนชนกระเด็น คือพูดง่ายๆเป็นเกี่ยวกับพละกำลังนะครับ เวลาโดดปั๊บเข้าไปนะ อันนี้เป็นท่า action ใหม่คือ กระโดดตบนะครับ ทุกคนก็ไปลองอัพดูนี่เป็นท่าที่น่าสนใจมากเป็นท่า jump ball ครับ มันไม่ค่อยมีใครที่จะมี skill แพ skill แบบอัพแล้ว jump ball นะครับ jump ball สูงทุกคนคือเขามีพละกำลังสูงโดด jump ball ได้อย่างโหดนะครับ ก็ ถ้าหากว่ามีเนโตะเนี่ย โอกาส jump ball ชนะนี่ค่อนข้างสูงเลยนะทุกคนนี่แหละครับเป็น power forward นะสำหรับ เนโตะ Tetsuya นะก็อธิบายครบเป็นคนที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ power forward สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าคงรู้แล้วแหละนะครับ ผมก็มาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูทางด้านของ small forward นะครับว่าจะเป็นยังไงผมชอบหลายคนเลยนะ แต่คือผมก็ไม่ได้เล่นต่อนะครับเพราะว่าผมต้องมาปั้น rune shooting guard นะ shooting guard ไม่ค่อยนิยมก็จริงนะไว้ผมอัพ shooting guard เสร็จจะกลับไปอัพ small forward ต่อผมชอบเซนโดมากๆในการ์ตูนผมยังมีเสื้อเซนโดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะทุกคนเจอกันครับ บ๊ายบาย